เสมอเพชรนาย่าโหน่งบางทรายนะครับมาเริ่มในยกที่หนึ่งนะครับอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้าโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
ครับอ่านี่ครับอ่าเรียกว่าทุกรุ่นเลยนะครับที่ Toyota K Motor โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยครับพร้อมด้วยส่วนลดของแถมแหมอยากได้อะไรนี่แหมเพียงแค่แจ้งไปครับแหมก็เรียกว่าสมดังใจนึกหมดเลยครับสำหรับท่านที่จะหาซื้อรถยนต์ดีๆสักคันหนึ่งนี่ก็ต้อง Toyota และ Toyota ก็ต้องที่ K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจาก Toyota K Motor แล้วก็ดูประวัติของคู่เอกกันนิดนึงครับไฟแดงเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชครับนายณัฐการสังทองนะครับยี่สิบปีครับจากบึงกาฬดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์ ทู ฟอร์ ยู รุ่นฟลายเวทครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ หัวหน้าคณะ ก็ท่านนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาครับคุณ ประเสริฐบุญชัยสุขนะครับแล้วก็มีสทต่อยนะครับคุณกายสิทธิ์สุคนธรัตน์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีท่านผอ.อำนาจบุตรโตแล้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬาโคราชให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยโรงเรียนกีฬาโคราชและสำหรับนักชกในดวงใจก็คือมวยเอกมวยดังครับเด่นพนมโรงเรียนกีฬาโคราชหกสิบครั้งชนะสี่สิบแพ้สิบแปดแล้วก็เสมอสองครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินแอ๊ดเทวดาตอสุรัตน์ครับนายชยพลศรีสินทัพปกรณ์นะครับยี่สิบปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษดีกรีก็เคยเป็นแชมป์ประเทศไทยครับมินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับเสียสุรัตน์ทัพทิมนลินนะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยตอสุรัตน์จังหวัดระยองนักชกในดวงใจนี่ยอดมวยเลยครับยอดมวยของค่ายก็คือปืนกลตอสุรัตน์นะครับหกสิบครั้งชนะห้าสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
พูดว่าในรุ่นนี้นะครับในอดีตที่เป็นผ่านมาเนี่ยนะมีทั้งรัตนศักดิ์วายุภักษ์นะครับแสนไกรสิทธิ์ครูออสแก่นศักดิ์สอเพลินจิตอย่างนี้นะครับแล้วก็เกียรติปทุมพันมังงาหรือแม้กระทั่งยอดเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่ด้วยนะนี่นะครับมาดูคู่นี้นะครับในพิกัดอย่างนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยรวดเร็วนะครับรวดเร็วเลยทีเดียว
นี่ครับมาคู่เอกแล้วครับโอ้โหสามคู่ผ่านไปอย่างสุดสนุกเลยอ่ะแจ้งย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้มหกรรมมวยสากลระดับโลกนัดยิ่งใหญ่ส่งท้ายปลายปีแล้วครับศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกนะครับคู่เอกจะเป็นศึกสายเลือดครับการป้องกันแชมป์ของออกรบ ซี พี เอฟ ครับเจอกับวันชนะ มีณโยธินนะครับมีเข็มขัดแชมเปี้ยนในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ของ เอ บี เอฟ ทั้งนั้นแล้วก็เป็นการร่วมมือร่วมใจกันนะครับของศึกเพชรยินดีครับกลุ่มพลังใหม่รวมถึงทางด้านกลุ่มบ้านพลเมืองดีครับของพี่เดียเกียรติเพชรแล้วครับนัดยิ่งใหญ่เลยครับและที่สำคัญมาค่าผ่านประตูชั้นสามนี่หกร้อยบาทเท่านั้นเองครับโอ้ก็ถือว่านัดซุปเปอร์บิ๊กที่ราชดำเนินครับวันสถาปนาเจ็ดสิบแปดปีแล้วก็ถัดไปอีกสองวันครับในวันศุกร์นี่ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าธันวาคมนี้ครับที่สทิงพระจังหวัดสงขลาครับพี่เปิ้ลนครแหมฝากเรียนย้ำแล้วก็เรียนเชิญเลยครับไปเจอกันได้กับแปดคู่เอกเอกแปดคู่เอกเอกนะครับแล้วก็ True for You ของเราเนี่ยยก ยกขบวนไปเลยครับก็เป็นนัดสัญจรนะครับของมวยมันวันศุกร์แล้วก็ย้ำเลยว่าชมฟรีชมฟรีด้วยครับอหมิง
โอ้โห ชมฟรีเลยนะไม่ต้องห่วงเลยเอาแฟนไปกันเยอะเลยนะครับ
ครับ โอ้ ครับ
ถ่ายทอดทางทูฟยูเหมือนเดิม
ครับอ่ายี่สิบเก้าธันวาคมนี้ครับ
อ่า ส่งท้ายปีเก่าส่งท้ายปีเก่าเอา
อ่าแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตด้วยคอนเสิร์ตก็ชมฟรีนะครับศิลปินระดับชั้นนำของประเทศนะครับยกตัวอย่างเป็น sample ก็คืออย่างหล่อขั้นเทพพี่โดมปกรณ์ลำพี่โดมปกรณ์ลำเดี๋ยวประชันความหล่อกับคุณเอกชุมพรหน่อย
โอ้โหคนละเรื่องกันเลยครับ
ชมฟรีนะครับคุณเอก
หมิงยิ้มเลยนะ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็นมวยแปดคู่เอกเอกกับมาศิลปินระดับประเทศเลยครับคุณโดมปกรณ์ลำ
อ่า โอ้โหพลาดไม่ได้นะมวยอ่ะโอ้โหแปดคู่เอก
ครับ ครับ
คัดเลยคัดหัวกะทิไปเลยอ่ะ
ครับนี่ครับพี่เปิ้ลนครฝากย้ำเลยแล้วก็เที่ยวปีใหม่กันต่อเลยครับที่สงขลานะครับเรียนเชิญเรียนเชิญแต่ว่าตอนนี้คู่เอกโอ้โหอยู่ในช่วงยกสอง ว่าคู่เมื่อสักครู่นี้พลิกไปแล้วคุณเอกเดี๋ยวดูคู่นี้ครับมาสถานการณ์จะเป็นยังไง
อืมอ่ะ เรื่องของหมดหมัดมวยมวยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับถีบไว้ก่อนครับแอ๊ดเทวดาครับ จัดอยู่แล้วครับรายนี้ครับลูกศิษย์ของเฮียตือคุณสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ครับ ส่วนมุมแดงเพชรบึงกาฬก็ลูกศิษย์ของอาจารย์จุ อาจารย์เพิกรวมถึงอาจารย์จืดครับแหมมีหันล่างครับ เตะหันเข้าไปรอบ แอ๊ดเทวดานี่มีมีมีขาปัดไปเหมือนกันนะครับถีบไว้ก่อนครับเตะขวาจ่อไปครับ เล่นลูกฉาบฉวยพลิ้วเอาไว้นะครับแอ๊ดเทวดาครับส่วนเพชรบึงกาฬนี่ล่อลูกหนักๆครับคนบึงกาฬแต่ซ้อมอยู่โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
เอาไฟแดงเพชรบึงกาฬน้ำเงินแอ๊ดเทวดาเอาซ้ายไปแอ๊ดเทวดาติดมา มาไล่เรียกกันเอาทีบยื่นโดนซ้ายไปแหมยางยางไฟแดงเพชรบึงกาฬน้ำเงินแอ๊ดเทวดาขยับมาอีก แหมคู่นี้ชกกันในพิกัดน้ำหนักร้อยสิบหก เพชรบึงกาฬ แดงน้ำเงินแอ๊ดเทวดาทีไป ขยับอีก เพชรบึงกาฬโยกมาโยกมา แหม หมดยกที่สอง
คามครับน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นโดยคุณจิ้นเจเจและอุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์ตะบงกฎขอขอบพระคุณครับ
ขยับเข้าไปแล้วครับ แอ๊ดเทวดาครับ เดินเกมเข้าหาครับซ้ายเจอจ่อมาเอาหมัดหมัดสั้นๆครับแหมเคาะเข้าไปที่ปลายคางนะครับหมัดของแอ๊ดเทวดาครับนายมัดโดนเสียบมาก่อนครับแทงคืน พยายามจะสอดในเหมือนกันนะครับแขนของเพชรบึงกาฬครับแอ๊ดเทวดากดไว้ก่อนครับกดแล้วเสียบ แทงเข่าขวาไปเพชรบึงกาฬแอ๊ดเทวดาเสียบคืนครับเพชรบึงกาฬตั้งกำแพงไว้ตั้งกำแพงไว้ถีบออกมาก่อนครับ
อ้าวลุ้นลุ้น แอ๊ดเทวดาน้ำเงินฝ่ายแดงเพชรบึงกาฬต่อยไปซ้ายมา น้ำเงินนะครับแอ๊ดเทวดาติดอีก แอ๊ดเทวดาน้ำเงินเอ้าต่อยไปเพชรบึงกาฬเตะ มาวัดดวงเลยนะครับยกนี้ยกสาม ติดตลอดเอ้าซ้ายสวยของแอ๊ดเทวดา ล็อกตีไป มา มากรรมการแกะแยก
นี่ครับสนุกเลยครับเป็นประเภทจังหวะฝีมือที่ไม่ประหยัดอาวุธด้วยกันทั้งคู่นี่แหละครับโอ้โหอ้าวแหมนอกได้ในมีด้วยกันทั้งคู่แอ๊ดเทวดาเสียบเพชรบึงกาฬ ดีครับเสียบคืนอ้าวคนละเข่าตอนนี้ ดูครับ โอ้โห สุดๆเลยครับไม่มีใครยอมใครจริงๆครับคู่นี้
เดินขยับครับใกล้ๆครับปกติปกติแกถอยรอดักจังหวะสองนะครับแต่วันนี้มาเดินขยับเข้าหาเลยครับแอ๊ดเทวดาครับมาดุเลยครับ แทงเข้าไป อ่า ชิงความได้เปรียบครับจังหวะสอดในไล่แขนครับ ข้างเชือกตีไม่ถนัดกรรมการก็ จับแยกมาก่อนแล้วครับ อยู่กันใกล้ๆขยับอย่าให้ห่างครับถีบไว้ก่อนครับแอ๊ดเทวดา หมัดหนึ่งสองนำเข้าไปครับเพชรบึงกาฬพยายามถีบทอนเอาไว้ครับโอ้ยหมัดซ้ายป้ายมาเตะขวา
อ้าวติดติดตาเอ้าเสียบสวยแอ๊ดเทวดานะครับเสียบได้ เพชรบึงกาฬเอ้าตีมา แอ๊ดเทวดาตีไป ตีมาเพชรบึงกาฬ โอ้ยังดูดีเลยนะครับปลายยกสามชนอย่างเดียว แอ๊ดเทวดาติดอีก ติดมา เพชรบึงกาฬต่อยยังไม่ถึงแอ๊ดเทวดาขยับขยับ เอาขวาของเพชรบึงกาฬ แอ๊ดเทวดาอย่ารอช้าเอาซ้ายต่อยหนึ่งสองมาเป็นยาตำราหลวงเอาแทงไป ตีไป ทางเพชรบึงกาฬ เอาแอ๊ดเทวดาลั่นมา แอ๊ดเทวดาตีไปเพชรบึงกาฬตีมา แม่ขวางโอ้โหปลายยกอีกนิดนึงใกล้จะหมดยกที่สามหมดยกครับ
หกสองหกห้าห้าห้า จาก โตโยต้า เคมอเตอร์ นะครับ ตอนนี้ต้องขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายเอาตอนนี้ยกสี่โอ้ยเข้มข้นเล้าใจแล้วคุณเอก
อ่ะก็ยังเบียดกันเอสอาร์กันนะครับแทงไปครับเพชรบึงกาฬเสียบมา ยัดไปก็นี่ครับเสียบคืนครับเน้นอยู่ที่วงในครับตอนนี้ครับ มีแหลมแหลมพยายามยัดพยายามเด้งไปครับ มาแทงเข้าไปอีกทีหนึ่งครับเพชรบึงกาฬเอาแยกครับแงะมาก่อนครับ
เอาหาเรื่องอย่างเดียวแอ๊ดเทวดา หาเรื่องเอาซ้ายแลกกันเพชรบึงกาฬโอ้โหปักษาแหวกมาไม่แตกแตกเข็มละห้าร้อยด้วยเอาตีไป แม่น้ำเงินนะครับแอ๊ดเทวดาฝ่ายแดงเพชรบึงกาฬ จัดแบบนี้ดูดีเลยเอา ติดอีกต่อยไปต่อยมาเสียบใครซิเสียบไปเพชรบึงกาฬแดงนะครับแอ๊ดเทวดาล็อกไว้ตีเอาโอ้ยไม่ล้มนะครับเฮงเฮงมากับหลวงพ่อเฮงด้วยเอายังยัง
โอ้โหนี่ครับเข้มข้นเร้าใจแล้วครับกลางยกสี่ ดูครับ มาระดับแชมเปี้ยนด้วยกันทั้งคู่แหละครับแดงนี่ฟลายเวทฟลายเวททูฟอยูน้ำเงิน มินิฟลายเวทประเทศไทยครับโอ้โหดูมานี่ครับระดับแชมป์ชกกันแบบนี้เลยครับ
อ่ะแงะมาก่อนครับ แข้งขวาเพชรบึงกาฬเดินเข้าไปขยับเข้าไปครับแอ๊ดเทวดาครับหมายโดนขยับคืนเหมือนกัน แทงเข่าขวาครับ เจอเพชรบึงกาฬแทงคืนครับเพชรบึงกาฬเนี่ยครับแม่กดคอมาแล้วเอากำแพงตั้งขวางเอาไว้ครับ หนึ่งนาทีโดยประมาณครับยกที่สี่ครับ พยายามหมัดซ้ายครับตัดลำตัวถีบไว้ก่อนครับเพชรบึงกาฬครับแอ๊ดเทวดาเดินต่อครับ โดนเสียบมาก่อนแล้วก็แทงคืนไปครับ เนี่ยจังหวะกระทุ้งมาแกมีคาไว้ด้วยนะครับเพชรบึงกาฬครับตีเข่าซ้ายไปครับดอกสุดท้ายก่อนจับก่อนจากออกมาครับ
อ้าวชนอีก ชนไปซ้ายไปสวยมา มายังเอ้าเทล้มเลยนะครับทางโอ้ยแอ๊ดเทวดานะครับ เทเพชรบึงกาฬล้มมาอยู่ล่าง อ้าวชนอีกเตะตัดขามาขวางแทงเสียบไปสองดอก เพชรบึงกาฬนะครับแดงน้ำเงินแอ๊ดเทวดา มาแกมีลูกแก้ลูกกันด้วยนะ ย่องย่องมาอีก เอาต่อยไปแทงเอาต่อยหนึ่งสองสามมาเป็นยาตำราหลวงเลยมาเป็นยาตำราหลวงเลยแอ๊ดเทวดา โบ เพชรบึงกาฬเอา อย่าสุดอย่าสุดอย่าสุด แอ๊ดเทวดาเอ้ามาเพชรบึงกาฬเตะได้แล้วแทงไปโอ้โหต่อยดูดีเลยนะครับดูดีกันเลยทีเดียวปลายเออหมดยกที่สี่นะครับ
บ้างครับเพชรบึงกาฬโอ้โหสามยกนี่แผ่นำมาอยู่ดีๆยกสี่ครับโอ้โหไปเจอชุดใหญ่ๆของแอ๊ดเทวดาตอนนี้แผ่กลับมาเสียเปรียบเล็กน้อยนี่ครับโอ้โหดูมาที่มุมมาชูให้สองโป้งเลยครับบอกว่ามาเดินทำมันดีเหลือเกินเพชรบึงกาฬ
อ่ะเตะเข้าไปก่อนครับโดนเสียบคืนมาแล้วครับ สอดในหน่อยครับแอดแทงขวาไปครับเพชรบึงกาฬตีคืน นี่ครับแม่ ซ้ายขวาซ้ายขวาแขขาแกพยายามยกขึ้นมาตลอดแล้วก็มีบิดด้วยนะครับเหลี่ยมสุดท้ายของแอ๊ดเทวดาครับ ดันดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับเจอกำแพงเพชรบึงกาฬแทงซ้าย ในครับพยายามเนี่ยครับ กดคอขึ้นคอแล้วแทงกันไว้ครับ
อ้าว ตั้งตั้งรับเอ้าบุกใหญ่แล้วนะครับเพชรบึงกาฬ เอ้ามาลูกนี้มาแกตีได้เลย นะครับแอ๊ดเทวดา น้ำเงินเพชรบึงกาฬต้องไล่แล้ว มาต่อยหนึ่งสองมาแต่ว่าทรงแกล็อกไว้เลยนะครับทางฝ่ายน้ำเงินแอ๊ดเทวดา เพชรบึงกาฬเอาไล่อีกไล่อีกมาฟันมา ล็อกไว้ แม่ ยังเชียร์เชียร์แต่ว่ายังเชียร์ไม่ขึ้น เอาบุกอีกบุกอีก บุกมาบุกมาเตะได้
โอ้โหดูครับ ว่า อ้าวนี่ครับ รวบรัดเอาไว้ครับแอ๊ดเทวดา โอ้อันนี้ครับ มาเพชรบึงกาฬเดินเร็วแล้วครับเดินเร็วแล้วกำปั้นมาโอ้รวบเอวไว้อีกครับอือหืออ่ะตอนนี้ ยังหาจุดเปลี่ยนเกมไม่ได้ครับเพชรบึงกาฬนี่ครับย่องย่องเข้าไปครับมาเล่นล่างเล่นล่างกำปั้นกำปั้นมาไหมกำปั้นมาไหมเพชรบึงกาฬครับโอ้โหแต่ว่าดู ว่าจะหาตัวเจ้าแอ๊ดเทวดาก็ไม่ใช่งานง่ายแล้วครับนี่ครับแข้งขวาสกัดไว้สองแข้งมาถีบไว้อีกโอ้โหดู มาแอ๊ดเทวดาบอกมาพอแล้วเพื่อนพอแล้วเพื่อน อือหือ
อ่ะอืมเนี่ยครับอืมวันนี้มวยแม่พลิกกันอร่อยดีเหลือเกินแล้วครับ อ่ะอย่าลืมนะครับนัดใหญ่ส่งท้ายปีนะครับอย่าลืมปักหมุดในปฏิทินของท่านด้วย
อ่า อ่า
ยี่สิบเจ็ดธันวาเจอกันที่ราชดำเนิน
อ่า
สถาปนาเจ็ดสิบแปดปีครับ
โอ้โห
แล้วก็ยี่สิบเก้าธันวาครับสทิงพระสงขลา
โอ้โหยิ่งใหญ่
อ่าเจอกับนักมวยเอกเอกเลยแปดคู่เน้นๆ
โอ้โหคัดไปเลยคัดไปเลย
พี่โดมปกรณ์ลำด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้โห
แล้วก็มีพี่เอกชุมพรด้วยนะครับ
อ่านี่ครับ
โอ้โห
อันนั้นไม่เกี่ยว
มา
อ้
แซวเล่นครับ
หล่อขั้นเทพแบบชุมพรชุมพรหาตัวจับยากครับ
าว อ้าว อ้าวใกล้จะหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับ
เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ผมนะพี่
อ้าว
<laughs> นี่ครับ
ไฟแดงเพชรบึงกาฬนะครับน้ำเงินแอ๊ดเทวดานี่แหละครับทูบยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับ เรื่องคู่มวยต้องยกให้เสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์เลย อ้าว หมดยกสุดท้ายนะครับ แม่ภาพประทับใจว่างั้นเถอะต่อยกันเต็มเหยียดเต็มที่ พอถึงเวลาก็ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง กันเหมือนเดิมนะกรรมการผู้ห้ามบนเวทีนะครับ รับใบแรก แล้วก็ใบที่สองนะครับ สุดท้ายใบที่สามน้ำเงินนะครับน้ำเงินวันนี้นะครับแอ๊ดเทวดา ต.สุรัตน์ชนะเพชรบึงกาฬกีฬาโคราชนี่แหละครับมาดผู้ชนะเท่เลย